สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่สวัสดีครับ อยู่กับช่องอะไรครับ
แม่
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ อยู่กับช่องพลายบัวทองครับ
อาก็ต้องพายบัวทองครับ
วันนี้เรามาดูกันนะคะ พี่พลายบัวทองนะคะ เดินออกกำลังกายมานะคะ มากินหญ้าอยู่นี่นะคะ นี่ กลางทุ่งนะคะนี่ ควานเป็นอะไรเนาะควานนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับด้วยพี่พลายบัวทองสวัสดีครับด้วยลูก เสียงเอาแต่เสียงก็พอยังไม่ว่างหนูกินก่อนแม่พี่พลายบัวทองบอก หนูขอกินหญ้าธรรมชาติก่อนนะครับ
พี่บัวทองเป็นกระเทย แม่
ครับ นี่ครับพี่พลายบัวทอง
เอาวานเป็นอะไรนั่น
เพื่อนเพื่อนวัวก็อยู่เต็มไปหมดเลยนะคะพี่พลายบัวทอง เรามาปล่อยกินกินหญ้าอะไรนี่
อ่ะ
ฮะ
อ่ะแม่
หญ้าอะไรนี่อัน
แม่เจ๊ แค่
ดูนะคะพี่พลายบัวทองเรา ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะคะนี่วัวควายก็ไม่สนใจนะกินอย่างเดียวนะคะ เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ จากอาบน้ำเสร็จก็มาเดินออกกำลังกายเที่ยวต่อนะคะ กินหญ้าธรรมชาติมั่ง
อย่าไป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 
มาปล่อยมาปล่อยกินยามยามยามค่ำนะคะนี่ ยามค่ำรุ่งแสงตะวันนะคะ
ต้มยำแม่
กินกลางทุ่งอร่อยกว่าแม่พี่พลายบัวทองบอก
แม่แม่บัวบอกว่า ต้มยำ
เออพี่พลายบัวทองมากินต้มยำ
พาพี่บัวทองมากินต้มยำ
หญ้าพิราบ
ยาพิราช
<laughs> หญ้าพิราบนะคะ
ยาพิราช
ไม่ใช่แม่ยาราบนะ
ยาพิราช
หญ้าพิราบ
ยาพิราช ยาพิราชนะคะ
นี่นะคะยังเขียวเยอะแยะเลยพี่พลายบัวทอง วิวสวยมากนะคะนี่แม่แม่วิวสวยมากเลยดูนะคะ วิวสวยมากเลย โดยเฉพาะท่านั่งฟานเนี่ยระวังตัวเองด้วยนะท่านั่งน่ะ ระวังด้วย เวลาแม่กินยะโคเวลากินน่ะไปตามไอยะโคไอ กันคอดะดออังดอบเลย
เหมือนตัวเลย
อืม พี่พลายบัวทองของเราก็ถอนหญ้ากิน
ขอย่ากินให้หมดจะให้วัวกิน
เยอะมากเลยนะคะนี่หญ้านี่เยอะมากเลยนี่ กินถึงถึงห้าโมงหกโมงเลยนะพี่พลายบัวทองมืดค่อยเข้าบ้าน
แม่ถอย่าให้กิน จะให้วัวกิน
จ้าแล้วก็รับจีกับพระจาด้วยก็บือ เยียงเนี่ยบิ๊กเบื้อเลย
ควานจะลงก็ไม่มีทางลงนะคะ
ลงได้ขึ้นไม่ได้ครับ
เพราะ เพราะตอนขึ้น
ลงได้
<laughs> ตอนขึ้นต้องหาต้นไม้ขึ้นเอานะคะ ลงไม่ได้ง่ายๆนะคะนี่ ขาขึ้นหาที่ขึ้นไม่ได้นะคะ
แต่
ต้องอาศัยอยู่บนหลังพี่พลายบัวทองนะคะ
ต้องต้องให้พี่บัวทองนอนลง
ก็บุญเป็นใช้กล้องไงฮะเป็นใช้กล้องให้หากล้องให้กี่แบบอยู่ในใช้ ไงกลอยสัตว์เราโคซาซาซาไปเลยไงกลอย
อืมจีบอยสัตว์ไอ้ กันข้อกับบะดอกละตู้ถึงไอ้เจ้าบันมัดไอเซียวมัดไอ กินไปลูกจะได้อิ่ม จะได้อิ่มน้ำสำราญ
ไปได้กลับบ้าน
จะได้กลับบ้าน
โอเจ็บ
อิ่มแล้วก็จะได้กลับบ้านนะคะพี่พลายบัวทอง อาหารธรรมชาตินะนี่ก็จะเป็นป่าหญ้าของเขานะคะนี่ เป็นป่าหญ้าป่าอ้อยของเขานะคะนี่ ป่าหญ้าป่าอ้อยของเขาสวยมากโอ้ยลุกขึ้นมาเวียนหัว ลุกขึ้นมาเวียนหัวนะคะ นั่งยองๆปุ๊บลุกขึ้นเวียนหัวเลยนะคะ ทางนู้นก็เป็นวัวนะคะ ธรรม ธรรมชาติยามเย็นนะคะพี่พลายบัวทองอยู่กับธรรมชาติยามเย็นนะคะ
อืม แม่อยากบี
คุยมันจะแกรู้แต่การนักใครทุจิมเลยเลยนะทุจิมเลยนะทุจิมเลยนะทุจิมเลยตู้จิแกกูตู้ลงนักใคร
แม่ อืม
ถ้าปล่อยไว้ก็ไม่ไปไหนนะพี่พลายบัวทองไม่ไปไหนเลยนะคะจะกิน แต่ลำบากตรงที่ว่ากลัวว่าจะขึ้นไม่ได้นะคะ จะขึ้นกลับนี่ลำบากหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยเขาเดินจะบังคับเขายากนะคะ
อืมปวดเยี่ยว
แค่นักโตไม่เขาเจ้านี่มานี่เจ้านี่แบบแค่ยังนักเลย พี่พลายบัวทองบอกว่าโอ้ยไม่อยากออกหน้าข้างหน้าออกกล้องอีกแล้วหันข้างหลังมาดีกว่า นี่ก็หันข้างหลังนะคะนี่ หันหลังใส่แม่แม่เลยพี่พลาย
บ๊ายบายบัวทอง เก่งที่สุดเหมือนคน เหมือนเหมือนลูกเก่ง
มนุษย์เก่งเลยเก่งมากพี่พลายบัวทองเก่งมาก
โอเค อาจารย์ก็ได้ อยู่เลยที
อภิจ้าว่าคอมมิวนิสต์ในเตือ พี่พลายบัวทองมีเพื่อนเยอะแยะเลยนะคะนี่เพื่อนวัวนะคะ เพื่อนวัวเป็นฝูงเลย
แต่พี่บัวทองมีเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวแม่จะให้พี่พลายบัวทองอยู่นี่นั่นนี่ อยู่ในนี้ทั้งคืนเกลี้ยงเลยนะคะนี่ถ้าอยู่นี่ถ้านอนอยู่นี่ทั้งคืนเกลี้ยงเลยนะคะหญ้าเนี่ย
พี่นอนอยู่ในหญ้า
จะเกลี้ยงเลยนะคะ
แล้วก็ให้พี่อัน เอาไฟมาบะนั่น
แต่เราก็ไม่กล้าปล่อยทุ่งนะคะเพราะว่าเป็นช้างพิการนะคะกลัวช้างอื่นจะหลุดมาทำร้ายอีกนะคะ
เอาเอาดับเพลิงมาเลย
เราก็ต้องพากลับบ้านนะคะ เราก็ต้องพาพ่อพลายของเรากลับบ้าน
แกไปอยู่นี่มันก็หลุดนี่ค่ะเนาะ
โอ้กลัวน้องน้องก้าวบอกว่ากลัวกลัวพี่พลายบัวทองหลุดนะคะแต่พี่พลายบัวทองไม่หลุดหรอกลูกกลัวช้างเชือกอื่นหลุดมา ช้างเชือกอื่นหลุดมานี่ทำ
ช้างเชือกอื่นลงมาพี่บัวทองก็ลงเหมือนกันต่อยมาเลยค่ะเนาะพี่บัวทองชนมันเลย
พี่บัวทองชนชนะเหรอ
สังคณะสิ ล้มทับตายเลยค่ะเนาะ
กินไปพี่พลายบัวทองกินไปเลย
ไม่มาเก่งกับโพสงการ กี่
กินยังอร่อยอร่อยเลยนะพ่อพลาย
พ่อฟลาย แม่ของคุณครู
ตัวแค่หุจีตัว หุจงนี่ละนี่หุจงนี่นะละแน่หุจงแน่แน่จิรัดแค่ตัวหน้าแน่แน่หุจงแน่แน่ งานแน่หุจงแน่แน่หุจริงตัวหน้าแน่แน่
อ๋อ ไอ้บอกอีตัวนี้
หุจริงตัวหน้าโอเค
โอเค
น้องก้าวจะไปเล่นกับเพื่อนแล้วนะคะวิ่งไปแล้ว ธรรมชาติยามเย็นนะคะ กินเข้าไปพี่พลายบัวทองกินเร็วๆลูก เดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะมาแย่งเนี่ยเห็นไหมตั้งเยอะตั้งแยะเลยเห็นไหม เดี๋ยวเขาจะมาแย่งหนูกินหมดเด้อหนูกินช้าน่ะ เป็นช้างที่กินเอื่อยมากเลยนะคะนี่ช้างเป็นช้างที่กินเอื่อยมาก ถ้าเกิดว่ามีหญ้ากองนี่จะเหน็บไว้แล้วนะคะนี่ จะเหน็บไว้แล้วนะคะ เพื่อนฝูงเยอะแยะเลยพี่พลายบัวทอง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพ่อควาน สวัสดีครับ